สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอเชิญทุกท่าน ร่วมบูชาวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นจากแร่บางไผ่ นั่นก็คือ เหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่ของหลวงปู่บุญมา โชติธัมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ชื่อรุ่นว่ารุ่นบุญบารมี จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2565 ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นรูปหลวงปู่บุญมาครึ่งองค์ มีอักขระล้อมรอบ ซึ่งรูปหลวงปู่บุญมานี้ แกะออกมาได้คมชัด สวยงาม ดูมีทั้งเมตตาและบารมีครับ แถมยังแกะออกมาได้เหมือนหลวงปู่บุญมามากๆเลย ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นยันของหลวงปู่ แล้วก็มีจารึกไว้ว่าแร่บางไผ่ เหรียญนี้มีขนาดกว้าง 2.4 สูง 3.5 เซนติเมตร ซึ่งหลวงปู่บุญมาท่านได้ดำริให้พระอาจารย์สมศักดิ์จัดสร้างเหรียญนี้ขึ้น ซึ่งพระอาจารย์สมศักดิ์และก็คณะลูกศิษย์ก็ช่วยกันหล่อเหรียญนี้ขึ้นที่วัดหนองสิมด้วยตัวเอง ไม่ได้จ้างโรงงานที่ไหนทำขึ้นนะครับ จำนวนการสร้างก็มีเพียงแค่ 3,000 เหรียญเท่านั้น ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ร่วมทำบุญได้เหรียญละ 500 บาทเท่านั้น ซึ่งต่อไปคิดว่าราคานี้นะครับหาไม่ได้อีกแน่นอนนะครับ นอกจากความศักดิ์สิทธิ์และก็บารมีของหลวงปู่บุญมา ซึ่งหลายๆท่านนะครับ ทราบกันดีว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมานั้น มีประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือขนาดไหน และยิ่งเมื่อเราใช้แร่บางไผ่ ซึ่งเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวเองนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลด้วย วัตถุมงคลนี้จะยิ่งเข้มขลังขนาดไหน รายได้จากการบูชาวัตถุมงคลก็นำเข้าวัดโดยตรงเลยครับ ยังไงผมไม่อยากให้ทุกท่านพลาดวัตถุมงคลรุ่นนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้จะเป็นรุ่นหลักรุ่นหนึ่งของหลวงปู่บุญมา แล้วก็เป็นที่ต้องการแสวงหาของบรรดาลูกศิษย์อย่างแน่นอน ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบูชาวัตถุมงคลได้ตามรายละเอียดที่ผมขึ้นเอาไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ